มีไว้ให้เห็น ความสุขมีไว้ให้เป็น โธ่ไอ้ควายไอ้ชาติหมาไอ้สัตว์ชิบหายตายหูกชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอ้เหี้ยไอ้ไฟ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 ไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยว
Yeah,
นี้ควยได้ไอ้เหี้ย
W P what's up?
เริ่มสอนมึงก็ไปฟังกูอย่างเดียวไอ้ควายไอ้สัตว์ โธ่ไอ้เหี้ย
ได้เวลากูกลางอาณาเขตพวกมึงต้องเช็ค weight ถ้าอยากจะลองของอะอย่าจองห้องถ้ารามไม่มีเกตและไม่ต้องโชว์ face ถ้าภาษามึงมันจะ translate ไม่ต้องพูดและพาไม่มากว่าและกูคงพลาดมั้งมาเจอกันลิเกเนี่ยแค่ตัวเฮียมาให้กูฟาดหน้าคงหมดสภาพมากอย่าบ้ามาพีเลนะถ้าไม่เก็ตเดี๋ยวกูจะเตะมันให้ยับและเอื้อนกี่เพลงแล้วกูไม่เก็บมันไล่นับอะไม่ได้เหยียดแต่ว่าเสน่ห์ไม่ใกล้เขาแล้วมันได้เพลงกูดูดีๆบอกว่าเพื่อนโง่ไม่คงไม่เก็บมาไล่อยากจะโชว์ฟอร์มร้องตอน
ไม่
demo กูไม่ฟังเพราะกูอยากจะได้โดนคำคล้องสับมาขัดตีโลกกูไม่พลาดเดี๋ยวบัลลังก์เดี๋ยวมึงเตรียมตัวซ้อมกลับไปรอมีโชคกูไม่ฮอตแต่กูปล่อยหมัดโดนมึงน็อกช็อกดิฟันมีโยกไอ้สัตว์และกูไม่สนจะด่ากูเรื่องไหนเรื่องเย็ดเรื่องรามเรื่องตังเรื่องหีกูมีแต่เรื่องเดียวที่กูแม่งคาใจไอ้ตอนที่จูนเสียงทำไมไม่ดูคีย์วะกูนับหนึ่งแล้วให้เวลาหนีอะ ก่อนกูจะหงายดาบอะอยากเจอวินอย่าอินในเกมนี้แน่นอนไอสัตว์อะว่าโฟกูหลายกว่าส่องให้หมดส่องเฟซส่องช่องก่อนเอามาด่าเหมือนมึงบกพร่องกูไม่ทำให้เปลืองเวลากูปล่อยแต่รามติดคีย์หมดคอกถ้าจะด่าเพลงช่องยอดวิวเอาเลยกูชิลไม่มีขัดข้องอะแต่ถ้าเสือกแล้วได้แค่นี้ก็ต้องธรณีไปตามศพพ่อแล้วมาหมดเวลาให้มึงสู้ไล่สัตว์ถ้ามึงอยากแพ้มีแต่คำที่พูดแบบว่าอย่างงั้นแต่ skill ไม่กูดแบบว่าอย่าง bad ถ้าเวลาเสร็จสับหมูไปประกาศแชมป์มีแต่คำที่ปล่อยแบบว่าอย่างงั้นโดนกูเครื่องมาต่อยถ้ามึงอาจแฮงเห็นมันอยู่กันเป็นกิวต่อไอสัตว์แกแต่รอบนี้กูชิวเอาความพ่ายแพ้มือไปฝากแก๊งอะ เย่เย่ และกูไม่เห็นต้องกังวลไอสัตว์มาเจอตัวแจกแต้มอ่ะอ้อหน้ามึงคงแหกแน่เพลงอย่างโง่อย่าโชว์มันแอบแย่เพราะว่ามึงสองตัวใน track มัน beat โอเลยจะพึ่งมันโนถ้าใน track มีพิโซกับป๊อปมาช่วยแบกอ่ะ คุย